ผลการหารือของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและนายนเรนทรโมทีนายกรัฐมนตรีอินเดีย จากการเยือนอินเดียอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 16-18 มิถุนายนที่ผ่านมาทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องในความสัมพันธ์ที่ยาวนานเตรียมการเฉลิมฉลองครบรอบ 70 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันในปีหน้า นโยบายด้านการต่างประเทศที่สอดรับกันคือ นโยบายรุกตะวันออกของอินเดียและนโยบายมุ่งตะวันตกของไทยจะช่วยส่งเสริมมูลค่าการค้าระหว่างกันเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าหรือประมาณ 16,000 ล้านเหรียญสหรัฐใน 5 ปี รวมถึงจะเร่งผลักดันเขตการค้าเสรีไทยอินเดียที่ค้างให้แล้วเสร็จซึ่งจะเป็นกลไกสำคัญช่วยผลักดันให้เป้าหมายดังกล่าวบรรลุเป็นจริงได้โดยเร็ว
เราจะต้องเร่งผลักดันการเจรจาความตกลงการค้าเสรีไทยอินเดียให้แล้วเสร็จโดยเร็ว นะครับอะไรที่ผ่านได้ผ่านเลยทำให้ได้ก่อนถ้ารอทั้งหมดไม่มีผ่านนะในเรื่องการลงทุนท่านนายก โมดีสนับสนุนนักลงทุนอินเดียไปลงทุนประเทศไทยเช่นเดียวกันประเทศไทยก็สนับสนุนนักลงทุนไทยมาลงทุนในอินเดียเช่นกันจะต้องลดอุปสรรคทางการค้าการลงทุนมาตรการทางภาษี หรืออะไรล่ะการให้สิทธิประโยชน์ของ BOI ต่างๆนี้มันต้องปรับเข้าหากันให้ได้นะครับทั้งนี้เพื่อให้เกิดได้เร็วขึ้น เพื่อจะสนับสนุนนโยบายของท่านนายกโมดีคือ Make in India และ Smart City ของไทยก็คงจะต้องให้ทางอินเดียช่วยเราก้าวไปสู่การเป็น Thailand 4.0
นายกรัฐมนตรีย้ำกับนักธุรกิจไทยและอินเดียทุกเวทีถึงการเติบโตของเศรษฐกิจร่วมกันและให้หลักประกันกับนักลงทุนอินเดียที่สนใจลงทุนในไทยช่วงรัฐบาลนี้พร้อมสนับสนุนภาคเอกชนไทยให้มาลงทุนในนโยบายต่างๆของอินเดียมากขึ้น
เราเสียเวลามามากพอแล้ว นะเสียเวลามาเท่าไหร่ล่ะ20 กว่าปีแล้วมั้ง นะมีการลงนามมีสัญญาเยอะแยะหมด30 กว่าสัญญาแล้วเราอินเดียเนี่ย เพราะฉะนั้นผมจะมากลับมาทำให้30สัญญาเนี่ยมันเดินหน้าไปให้ได้ถ้าเราสามารถร่วมมือกันได้ภายใน2 ปีนี้ โดยผมพร้อมที่จะอำนวยความสะดวกให้ท่าน วันนี้มีการเปลี่ยนกติกา BOI แล้วหลายอย่างอาจจะไม่สมใจท่านบ้างอะไรบ้างอย่างน้อยก็ดีกว่าเดิม ใช่ไหมแต่ถ้าต้องการดีกว่านั้นเหรอ ลง2 ปีเนี่ยพรุ่งนี้เตรียม เคลื่อนย้ายไปเลย แต่ประเทศไทยผมจะดูแลท่านเป็นพิเศษ
การพบปะกับนายเอ็มโมฮัมหมัดฮามิดอันซารีรองประธานาธิบดีอินเดียติดตามความร่วมมือการสนับสนุนการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวแบบสองทางการเป็นประตูความร่วมมือระหว่างกันสู่ภูมิภาคอาเซียนและเอเชียใต้ผ่านโครงการที่สำคัญทั้งการเชื่อมโยงเส้นทางคมนาคมผ่านโครงการถนนสามสายอินเดียเมียนมาไทยโครงการเขตเศรษฐกิจพิเศษทวายและโครงการภายใต้กรอบอาเซียนอินเดีย นายกรัฐมนตรีและภริยาพร้อมคณะร่วมพิธีสวดมนต์เจริญจิตภาวนาใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ซึ่งเป็นสถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าที่เมืองคยารัฐพิหารของอินเดียเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ 70 ปีและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 และร่วมทำบุญที่วัดไทยพุทธคยาส่งน้ำต้นโพที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปลูกเมื่อปีพุทธศักราช 2530 ความสัมพันธ์ทางศาสนาและวัฒนธรรมของไทยและอินเดียนับว่ายาวนานตั้งแต่ครั้งพุทธกาลเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนสองประเทศตลอดมาการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงพระพุทธศาสนาจึงเป็นอีกหนึ่งนโยบายสำคัญด้านการท่องเที่ยวของไทยและอินเดีย
ในส่วนของบ้านเราเองเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีแขกบ้านแขกเมืองคนสำคัญมาเยือนประเทศเรานะคะนางองซานซูจี ซึ่งภารกิจการเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาลของนางองซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเมียนมาก็ได้มีการตกลงความร่วมมือด้านต่างๆที่เกิดประโยชน์กับทั้งสองประเทศนะคะเกิดความก้าวหน้าแล้วก็เป็นรูปธรรมในภูมิภาคอาเซียนอย่างแข็งแกร่งทีเดียวโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานค่ะ
การเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการของนางองซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเมียนมาในฐานะแขกของรัฐบาลไทยตามคำเชิญของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในครั้งนี้ถือเป็นการเดินทางเยือนต่างประเทศอย่างเป็นทางการครั้งแรกของนางองซานซูจีในฐานะคณะผู้แทนรัฐบาลจึงเปรียบเสมือนมิติใหม่ของความสัมพันธ์ไทยเมียนมาที่ไทยพร้อมให้ความร่วมมือกับรัฐบาลชุดใหม่ของเมียนมาในทุกๆด้านในการก้าวไปข้างหน้าพร้อมกันเพื่อผลประโยชน์ร่วมกันของประชาชนทั้งสองประเทศและเพื่อความแข็งแกร่งในกลุ่มอาเซียนซึ่งในการหารือข้อราชการระหว่างนายกรัฐมนตรีและนางองซานซูจีที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อวันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมามีการหารือถึงการกระชับความร่วมมือระหว่างทั้งสองประเทศอย่างรอบด้านอาทิการให้ความดูแลและคุ้มครองแรงงานเมียนมาในไทยตามกฎหมายไทยไม่ว่าจะเป็นการรักษาพยาบาลและการศึกษาของบุตรหลาน ล่าสุดรัฐบาลไทยได้ดำเนินมาตรการเพื่อยกระดับมาตรฐานการคุ้มครองแรงงานชาวเมียนมาโดยเตรียมเปิดตัวระบบร้องทุกข์ออนไลน์สำหรับแรงงานผ่านทางเว็บไซต์ การให้บริการระบบโทรศัพท์สายด่วนร้องทุกข์ 1694 โดยมีเจ้าหน้าที่ผู้ภาษาเมียนมาให้บริการ ขณะที่ความร่วมมือด้านเศรษฐกิจทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องกันว่าเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศส่งเสริมเกื้อหนุนพึ่งพากันและกันจึงเห็นพ้องในการมุ่งมั่นเพิ่มมูลค่าการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวระหว่างกัน นอกจากนี้ทั้งสองฝ่ายยังได้มีการหารือเกี่ยวกับกระบวนการสันติภาพในเมียนมา ทั้งการดูแลการศึกษา การเข้าถึงการบริการสาธารณสุขขั้นพื้นฐานของแรงงานชาวเมียนมา และผู้หนีภัยการสู้รบ โดยไทยยินดีต่อกระบวนการพัฒนาไปยังการปรองดองแห่งชาติในเมียนมา นายกรัฐมนตรีและนางองซานซูจียังเป็นสักขีพยานพิธีลงนามความตกลงบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านแรงงาน ซึ่งมีสาระสำคัญเรื่องการยอมรับในหลักการของความเท่าเทียมและผลประโยชน์ร่วมกัน ให้มีการแลกเปลี่ยนข่าวสารข้อมูล เพื่อป้องกันการจ้างงานผิดกฎหมาย และการค้ามนุษย์เพื่อการจ้างงาน และร่วมมือกันเพื่อพัฒนาทักษะฝีมือแรงงาน บันทึกข้อตกลงว่าด้วยการจ้างแรงงานเพื่อความอำนวยความสะดวกในการจ้างแรงงานอย่างมีประสิทธิภาพโปร่งใส และความตกลงว่าด้วยการข้ามแดนระหว่างไทยกับเมียนมา
สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณพระท่านนางองซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐของเมียนมาอีกครั้งสำหรับความจริงใจที่เมียนมามอบให้กับไทย และความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะร่วมมือกันผลักดันประเด็นสำคัญต่างๆเพื่อผลประโยชน์ร่วมกันและความผาสุกของประชาชนชาวไทยและเมียนมา การเดินทางมาเยือนไทยของท่านที่ปรึกษาแห่งรัฐตามคำเชิญของผมในครั้งนี้ นับเป็นโอกาสให้เราทั้งสองได้มีโอกาสพูดคุย และตระหนักร่วมกันว่าประเทศของเรานั้นยังคงต้องพัฒนาและปฏิรูปเพื่อสังคมประชาธิปไตยและความกินดีอยู่ดีของประชาชนของเรา ซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมอาเซียนด้วยกันต่อไป
I would like to thank you and the government. I have great hopes for the future of our two countries, the future relationship between our two countries, which would be based on mutual trust and respect and understanding. Because we share a border, we have to share problems as well as advantages. We can't have just it one way all the time. But I'm confident that because of the mutual understanding between us, we will be able to address all issues of importance to both our peoples in the right way through consultation and through constant contact between those who are decision makers. I'm particularly appreciative of what Thailand has done for our migrant workers and what we are trying to do together to make sure that they're well protected by the law. To think that Thailand will be helping us as a friend and as a neighbor to move forward.
และในโอกาสเดินทางเยือนไทยอย่างเป็นทางการของนางองซานซูจี ยังได้เดินทางไปศึกษาดูงานเรื่องหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หมู่บ้านตัวอย่างเศรษฐกิจพอเพียงบ้านหัวอ่าว ตำบลบางช้าง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม โดยมีรองศาสตราจารย์นราพรจันทร์โอชา ภริยานายกรัฐมนตรีให้การต้อนรับ โดยได้มีการเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านในพื้นที่ รวมถึงฐานการเรียนรู้การทำปุ๋ยชีวภาพ และฐานการเรียนรู้การปลูกมะนาวไร้ดิน ด้วยผักตบชวาในรองซีเมนต์ ทางนี้บ้านหัวอ่านได้รับการคัดเลือกเป็นศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเป็นหมู่บ้านอยู่เย็นเป็นสุขดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี 2558 นอกจากนี้นางองซานซูจียังได้เดินทางไปพบปะชาวเมียนมาที่ตลาดทะเลไทยจังหวัดสมุทรสาคร โดยขอให้ชาวเมียนมาเข้ามาทำงานในไทยอย่างถูกกฎหมาย ทั้งนี้ได้เดินทางไปกล่าวปาฐกถาพิเศษในหัวข้อเมียนมา ASEAN and the World The Way Forward หรือการก้าวไปข้างหน้าของเมียนมาอาเซียนและสังคมโลก ที่กระทรวงการต่างประเทศ ให้กับนักศึกษาไทยและนักศึกษาชาวเมียนมา ซึ่งได้เน้นย้ำถึงความร่วมมือระหว่างประชาชนกับประชาชนเพื่ออนาคตร่วมกันด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
มาดูการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการร่างรัฐธรรมนูญกันนะคะขึ้นกันไปที่จังหวัดสุโขทัยนะคะทางด้านของสภานิติบัญญัติแห่งชาติค่ะได้ลงพื้นที่สร้างความรู้ความเข้าใจระบบประชาธิปไตยและชี้แจงร่างรัฐธรรมนูญนะคะให้กับผู้นำภาคส่วนต่างๆใน3จังหวัดภาคเหนือค่ะเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมก่อนการลงประชามติในวันที่7สิงหาคมค่ะ นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.คนที่1เป็นประธานเปิดโครงการเสริมสร้างความพร้อมแก่ท้องถิ่นหลักสูตรกระบวนการเสริมสร้างผู้นำนักประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมซึ่งสำนักงานเลขาธิการสนช.จัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างความรู้และทัศนคติที่ดีให้แก่ผู้นำภาคส่วนต่างๆในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยแพร่และอุตรดิตถ์ได้เข้าใจอย่างถูกต้องเกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตยโดยมุ่งเน้นให้ประชาชนนะคะได้มีส่วนร่วมทางการเมืองและกระบวนการตรวจสอบรวมทั้งสร้างความรู้ความเข้าใจในสาระสำคัญของร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่และกระบวนการออกเสียงประชามติเพื่อให้การขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศไปสู่เป้าหมาย
ครับเพราะว่าถ้าประชาชนมีความรู้มีความเข้าใจเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะทำให้การเมืองภาคพลเมืองมีความเข้มแข็งขึ้นนะครับ ระบบตรวจสอบที่สำคัญก็คือการตรวจสอบ การทำงานของ นักการเมืองหรือของเจ้าหน้าที่รัฐ โดยภาคประชาชนเนี่ยจะเป็นระบบตรวจสอบสำคัญ ซึ่งผมเชื่อว่าระบบตรวจสอบของภาคพลเมืองนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นได้คือประชาชนต้องมีความเข้าใจ ในเรื่องของการเมืองในทิศทางที่ถูกต้องก่อนนะครับแล้วก็ กระบวนการการมีส่วนร่วมก็เป็นอีกกระบวนการหนึ่งที่จะเป็นหัวใจสำคัญในการที่จะช่วยกันขับเคลื่อนการปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทยให้ไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการได้
และช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปตามกันต่อเลยนะคะ กับข้อสงสัยเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญกับลุงมีหลานชัยไขรัฐธรรมนูญค่ะ
ลุงมีหลานชัยไขรัฐธรรมนูญ
คุณลุงครับ ร่างรัฐธรรมนูญกำหนดให้มีองค์กรอิสระอย่างไรบ้างครับ
ร่างรัฐธรรมนูญก็ยังคงให้มีองค์กรอิสระไว้เช่นเดิม 5 องค์กร ประกอบด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้ง ผู้ตรวจการแผ่นดิน คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน และก็คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ โดยคณะกรรมการของทุกองค์กรจะมาจากการสรรหา มีวาระในการดำรงตำแหน่ง 7 ปี และจะดำรงตำแหน่งได้เพียงวาระเดียวเท่านั้นนะหลานชาย
แล้วอำนาจหน้าที่ยังเหมือนเดิมไหมครับ
ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็มีเจตนารมณ์ให้ทุกองค์กรมีความอิสระในการปฏิบัติหน้าที่ตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐให้เป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายให้การบริหารราชการแผ่นดินมีประสิทธิภาพสุจริตและโปร่งใส
ครับลุง